สวัสดีครับโป้ผมป้องแล้วก็ช่อง SunnyLiu นะครับ กับเกม Cookie Run Kingdom นะครับ คลิปนี้เนี่ย เราจะมาสุ่มหาคุกกี้ตัวใหม่คุกกี้ Holly Berry นะครับ เป็นคุกกี้เกรด Ancient ที่เข้ามาล่าสุดเลยนะครับ ตอนนี้ผมได้เตรียมเจ้าตัวแสงวัตถุดิบสุ่มเนี่ยไว้ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน นะครับ ก็ได้มาจากการเติมแล้วก็เออมีรับจาก quest ติดมาบ้างอะไรพวกนั้น แล้วก็ตอนนี้ใน ไอ ดี ผมเนี่ยมีเจ้าตัวหินเนี่ยนะครับทั้งหมด สิบเจ็ด แล้วคือใกล้จะครบเป็นตัวแล้ว <laughs> ก็คือมีในคลิปที่แล้วเนี่ยที่เราทำไปเนี่ยผมสุ่มนะเออได้มาได้มาแปดเศษมั้งจากคลิปนั้นนะครับ แล้วก็ผมเติมแพ็คเนี่ยมันได้หินไอ้แพ็คละสามหินได้เติมมาอีกสามแพ็คก็ได้มาอีกเก้านะครับ ก็คือเป็นแปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ดนะครับ ซึ่งก็ใกล้จะครบเป็นตัวแล้ว ฉะนั้นก็ผมว่าสุ่มเนี่ยมันน่าจะมีหินออกนะน่าจะได้เป็นตัว แล้วก็ถ้ามันเออออกตัวก่อนการันตีก็ดีจะได้ขึ้นหนึ่งดาว แล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็ผมก็จะดูว่าเออผลประกอบการเป็นยังไง แล้วก็จะได้ดูว่าเออจะเติมแพ็คไหนต่อเพราะว่าเราไม่จบที่เท่านี้แน่นอน <laughs> แต่เดี๋ยวเราลองสุ่มก่อนดูผลก่อนจะได้ตัดสินใจต่อได้ถูกนะครับ มาดูเจ้าตัวตู้นี้ก่อน ตู้นี้ก็จะมีโอกาสเจอถ้าสูงกว่า epic จะมีแค่เจ้าตัว Holly Berry เท่านั้นนะครับ ทั้งหินแล้วก็ตัวคุกกี้เลย นอกนั้นก็จะเป็นรวม epic ตัวคุกกี้เกรด epic ในเกมทุกตัวยกเว้นชูครีมนะครับ เออมีคลิปที่แล้วที่ผม part สองอัปเดตผมตกประเด็นอย่างหนึ่งไปก็คือเออตอนนี้เนี่ยไอ้ผง skill เนี่ยมันไม่นับในช่อง item แล้ว ฉะนั้นคุณจะรู้สึกว่าคลังสัมภาระคุณจะโล่งๆขึ้น <laughs> เพราะว่ามันไม่นับแล้วผมก็โล่งขึ้นกว่าเดิมเยอะมากนะครับ มาเดี๋ยวเราเริ่มสุ่มกันเลยนะครับนี่คือยังไม่ได้สุ่มเลยนะศูนย์ทับสองร้อยห้าสิบนะครับ เริ่มเลย เออเอ้ยตัวนี้น่าจะพอผมไม่ค่อยได้สุ่มปกติผมกดนี้ผมกด skip อย่างเดียวอะก็เลยจำหลักไม่รู้หลักการของมันเหมือนกัน เออโอ้โหฉลามเชอร์เบตจริงๆถ้าได้ฉลามเชอร์เบตก็ดีนะ <laughs> ผมก็อยากทำฉลามสี่ดาวอยู่ แต่ตู้นี้มันมันโอกาส random มันทุกตัวเท่ากันอะ <laughs> รอบที่สองโอ้ยตัวเดียว ไม่รู้ว่าผมไม่รู้ว่าไอตัวอะไรว่าวิธีการดูมันเหมือนตัวปกติเฮ้ยเฮ้ยถ้ามีถ้ามีคำพูดแบบนี้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ถ้ามันมีคำพูดเนี่ยตอนนี้ผมขาด Holy ตัวเดียวแล้วที่เป็นตัวถ้ามันมีแบบ cutscene เนี่ย Holy แน่นอนนะครับ รอบนี้ขอหน่อย รอบแรกขอแบบทีละตัวแบบนี้แหละ ให้มันตื่นเต้วให้มันตื่นเต้วตื่นเต้วเป็นเป็นน่าอันนี้น่าจะ epic ว่ะ <laughs> ตัวอะไรเนี่ย โอ้โห น้องปลงชลาล่าของเรานะครับ เฮ้ยแต่ตามจริงเสียงญี่ปุ่นมันไม่ใช่ปลงชลาล่าเนาะ <laughs> เพราะตอนนี้ผมเปิดเกมเป็นภาษาญี่ปุ่นอยู่หมายถึงตัวเสียงนะครับ อ่า ไม่น่าจะมีแล้วมะ เออ ตัวเดียวนะครับ มารอบที่สามเฮ้ย รอบนี้ กด skip ไปเลยดีไหมเออนี่แหละ เฮ้ย ตัวแรกเป็น เป็น ผมว่าอยากได้ตัวใหม่ เฮ้ย เฮ้ย ใช่ปะเนี่ย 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 เฮ้ย <laughs> เยี่ยม เยี่ยม โอ้โห เฮ้ย ดวงโคตร god โอ้นะดู cutscene เต็มๆครับ เค
ホーリーベリー参上。
เฮ้ย เฮ้ย มันจะมาเร็วเกินไปแล้วนะ สองตัว สองตัว <laughs> โอ้สองตัวก็เกินไปนะ โอ้ กด skip ได้เลยนะ พอใจละ เฮ้ย ดวงดีมากอ่ะ เฮ้ย อ่า นะครับ เนี่ย เออ ที่ผมบอกไปว่า เออ ผมอาจจะรอสุ่มก่อนแล้วดูผลประกอบการ เพราะว่าผมนั่นไปดูแล้ว แพ็คพวกนี้มันน่าเติมดีสำหรับผมนะ ผมก็น่าจะไล่เติมเก็บแหละนะ เดี๋ยวเดี๋ยวสุ่มก่อน โอ้ โอ้โห โอ้ ช็อก ช็อกอยู่ ไม่คิดว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้
ベリーローリーシールドの誇りは曲げられない。
อ่า ให้ผมจะอัพ อัพเวลหกสิบก่อนเลยแล้วกันนะครับ ไม่รู้จะได้ใช้ไหมแต่ติดไอดีไว้ก่อนนะครับ
守らなきゃならないクッキーが大勢いるんだ。
มา นี่ แล้วก็ skill เนี่ย ผมมีอัพได้ถึงเลเวลห้าสิบสองนะครับ เดี๋ยวผมรอนี่รอชดเชยไอของลดนมมา น่าจะอัพหกสิบ skill ได้ แต่อันนั้นมันยังไม่แจกนะครับ ยังไม่ชดเชย ตอนนี้เนี่ย status เนี่ย เลือดแสนสี่นะครับ อ่า แต่มันคือศูนย์ดาวอยู่นะ แม่ โอ้โห สุดยอด สุดจริง สุดจริง เฮ้ย มา <laughs> ไม่ชินเลยกับการที่มันออกมาเร็วๆ แต่ก็ดี แต่ก็ดีนะครับ มีอะไรผ่านเนี่ย อ่า มีพวกนี้ผ่าน อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปตามเก็บนะครับ นี่นี่ มีรูปโปรไฟล์ซะด้วย ไหนดูสิ นี่นะครับ อ๋อ นี่นี่นี่ อืม มีแล้วก็ต้องใช้ <laughs> ต่อนะครับ โอ้ สามสิบครั้งออกมาแล้วนี่คือเร็วมาก โคตรเร็วจริงๆ คือโคตรดวงดีนะครับ เหมือนเกมเขาเห็นใจแบบว่าคลิปที่แล้วผมสุ่มได้แบบ ancient ได้แบบได้ pure เกม เออ รอบนี้มึงเอาตัวดีๆไปบ้างแล้วกัน จริงๆทั้งตู้มันก็มีอยู่ตัวเดียวแหละ <laughs> ไอ้ตู้เนี้ย เออ สบายใจน้ำเสียงก็จะปลื้มปิ่ม นี่เราใกล้ขึ้นหนึ่งดาวแล้วนะ ถ้าเราได้หินอีกสามก้อนนะครับ เอ้ย รอบนี้ไม่มีตาเว้ย อือหือ เราน่าจะสิบเจ็ดเท่าเดิมไหม โอ้โห หินไม่มาอะนะ ตามจริงเราเติมแพ็คไอ้แพ็คที่พบกันครั้งแรกก็ขึ้นหนึ่งดาวได้เลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเติมลองสุ่มก่อนนะครับ เออ มามาอีกตัวไป ฟึบ เฮ้ย ตกใจ <laughs> มันม่วง มันม่วงเนี่ยผมใน arena เดี๋ยวผมเพิ่งเจอทีมหนึ่งมาน่าสนใจมาก เป็นมันม่วงลูกเกดนะครับ มันม่วงลูกเกดนางฟ้าเพียวอีกตัวนึงจำไม่ได้แล้ว เออ ผมแพ้มานะครับ จำไม่ได้แล้วเป็นทีมแบบว่า เน้นเน้นดันแล้วก็ให้ลูกเกดมัน skill มั้งนะครับ อืม ประมาณนี้แล้วก็โอ้ต่อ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  ฟึบ ยังมีสิทธิ์ลุ้นอยู่ ยังมีสิทธิ์ลุ้นอยู่ สองตัวไป <laughs> ถ้าสองตัวกับการันตีนี่คือผมว่าดวงดีมากเลย โคตรแบบดวงดี แค่หนึ่งตัวก่อนการันตีสำหรับผมนี่คือดวงดีแล้วอ่ะ ถ้าสองตัวนี่คือก๊อต <laughs> มา ต่อ นี่นะครับ ยังไม่มาเว้ย อื้อหือ ไม่เห็นดวงกระตามันอ่ะ โอ้โห แต่มันหินหินเราไม่เห็นหินมาเลยเนาะ จริง rate หินมันก็หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ เนี่ยเห็นไหม rate มันหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะ ต่อไป เออ แบบนี้แหละ ฟึบ หุย ปีกสองตัว <laughs> ได้มา rate รัวๆนะครับ อืม อันนี้ยังมีลุ้นอยู่ยังมีลุ้นอยู่อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่พ่อมด <laughs> เอ้ย เยี่ยมแบบนี้นะครับ มา รอบนี้ขอแบบเปลี่ยนอารมณ์หน่อย กดทีละตัว พอมันได้มาแล้ว พอมันเราได้แบบ Ancient มาแล้วมันก็แบบน่าก็แบบว่า มันน้ำเสียงมันจะปลื้มปิ่มอย่างเงี้ยแหละ <laughs> อันนี้อะไรเนี่ย epic ปะเนี่ย อ่า epic แหละนะครับ อ่า เป็นลูกเกดเหมือนเมื่อกี้เพิ่งพูดถึงลูกเกดมันม่วงอยู่พอดีนะครับ ตามจริงใน top ร้อยผมเห็นทีมหนึ่งก็เล่นหมาป่า น่าจะเป็นหมาป่าลูกเกดมั้งจำไม่ได้แล้วนะครับ แล้วแต่แต่นี่แหละไอ้มันม่วงลูกเกดเนี่ยเจอมาโอ้ตอนนั้นเจอใน arena ที่ผมช็อกมาก เราแพ้ด้วย <laughs> เออ มานี่นะครับ ลุยต่อ ตอนนี้เราหนึ่งร้อยครั้งแล้วนะครับ แฮ่ๆข้ามเลยโห แต่นี่นะไอหินยังไม่ออกเลยนะผมอยากได้หินจังเลย มาเถอะลูก อันแน่ เฮ้ยมาร์แลนด์นะครับ มาร์แลนด์มาร์แลนด์แต่ออก epic เยอะๆก็ดีนะเราจะได้ <laughs> mileage เยอะๆ mileage เยอะๆจะได้ไปต่อยอดได้เลยหลายๆอย่างโอเคข้ามเลยครับตาแบบนี้ แต่ข้อสังเกตอย่างนึงคือเราสุ่มไปร้อยสามสิบครั้งแล้วเนี่ยไอ้เจ้าตัวหิน หินของโฮลี่เบอร์รี่นี่เรายังไม่ drop เลยนะ จะไม่ออกให้ให้ผมเห็นซะหน่อยเหรอ <laughs> สุ่มตู้ข้างนอกไอ้ตู้กาชาพิเศษอันนั้นน่ะยังออกหินเยอะกว่าในนี้เลยมั้งเนี่ย ไม่มาจริงนะหินน่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเงียบกิ๊บเลยหินเนี่ย ต่อครับ อ่า แฮ่แฮ่ฟึบโอ้โห Devil Devil นะครับ แล้วก็ต่อไปรอบที่ ร้อยหกสิบ ข้ามมาเลยรอบนี้ ฮู้หิน Ancient มันหายไปไหนวะ อ่า skip ไปเลย เนี่ยมันไม่ออกไม่แต่หิน Ancient เลยนะนะครับมาเป็นตัวเนี่ยเออดีใจแต่หินมันหายไปไหนนะครับตอนนี้เราสุ่มไปครบร้อยเจ็ดสิบใช่ไหมครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีนี่เดี๋ยวผมขออนุญาตแวบไปเติมแพ็คเจ้าตัวไออันนี้ก่อนแล้วก็พอเติมปุ๊บผมจะขึ้นหนึ่งดาวได้ผมก็จะไปเติมแพ็คไอเขาเรียกว่าอะไรนะแพ็คเลื่อนระดับครั้งแรกด้วยนะครับเดี๋ยวไปเติมสองแพ็คนั้นก่อนเดี๋ยวเรามาสุ่มต่อแวะไปเติมแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ผมก็แวะไปเติมเพิ่มมาแล้วตอนนี้เราก็จะมีแสง ห้าพันสองร้อย นะครับได้ห้าชุดก่อนนะอ่าชุดที่หนึ่งในเวฟสองนะครับ ตัวเดียวตัวเดียวข้ามเลยแล้วกันนะเฮ้ยได้สมุนไพร เยี่ยมมากนะครับต่อไป เออพอหมด เฮ้ยแต่พูดจริงๆนะหิน Ancient มันยังไม่โผล่เลยนะครับมาต่อครับ ตัวเดียว ข้ามไปโอ้โหออก epic นะครับเออเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ใช่ป่าวะ อ๋อตกใจเมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้นึกว่าหิน Ancient นะครับ โอ้โห ตัวเดียว skip ไปเลยไหมเฮ้ย มาแล้วนะครับ มาสองก้อน ก็ยังดีก็ยังดีนะครับ คือตอนนี้เนี่ยผมเมื่อกี้เมื่อกี้เนี่ยผมไปเติมตัวแพ็คศูนย์ดาวก็คือแพ็คพบกันครั้งแรกแล้วก็ฉลองเลื่อนขั้นตอนนี้ก็หนึ่งดาวแล้วนะครับ ก็ถ้าเราสุ่มหนึ่งการันตีเราก็จะขึ้นสองดาวได้ชัวร์ๆนะครับ แต่ถ้ามันได้ดวงดีกว่านี้ก็ก็ดีนะครับ <laughs> มา ฟึบเออ แบบนี้แหละ อีกตัวหนึ่งไป <laughs> ถ้าอีกตัวหนึ่งก็เกินไปเนาะอ่าเรานี่เป็นมาร์ทแลนด์แล้วก็มะม่วงนะครับ โอเค ตอนนี้เนี่ยผมแสงผมหมดแล้ว เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่าผมจะเติมแพ็คไหนดีเพื่อให้มันครบการันตีในคลิปนี้เลยนะครับ อ่าต่อกันตอนนี้ผมก็ไปเติมจนมี สามพัน แสงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ครบการันตีเป๊ะๆไม่ขาดไม่เกินนะครับ มาเริ่มจากชุดแรกนะครับ นับชุดที่สามเนาะเฮ้ย Ancient เป็นลาเต้นะครับ <laughs> โอ้ถ้ามันได้สองตัวก่อนการันตีนี่คือดวงแม่งเกิน <laughs> มาแล้วก็รอบรองสุดท้ายนะครับ เฮ้ยโอ้โหตัวเดียวยังมีลุ้นอยู่ยังมีลุ้นอยู่นะครับ แฮ่แฮ่ข้ามไปเลยฟึบอื้อกล้าหาญ โหได้ไลแลกมาหนึ่งเศษ นี่คือตอนนี้ผมยังไม่ได้แลกไลแลกนะ เพราะว่าตอนแรกผมเอ้ยสุ่มตั้งตั้งแต่การันตีใช่ไหมน่าจะออกไลแลกให้สักตัวหนึ่งจะได้ห้าดาวไปเลยจะได้ไม่ต้องแลกดูทรงน่าจะได้แลกนะครับ มาอันนี้คือชุดสุดท้ายแล้วนะครับ ปิดท้ายไหมปิดท้ายด้วยดวงตาแห่งความรัก <laughs> อ่านะครับ ตอนนี้เราก็ครบแล้วสองร้อยห้าสิบมา นี่ อีกสักทีหนึ่งภาพนี้นี่เราเคยเห็นไปแล้วนะครับ อ่า ฟึบ story ยาวมากจริงนะตัวนี้นะครับ มาเป็นทั้งตระกูลเลย <laughs> เออ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมก็ขึ้นสองดาวได้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ โอเค ถ้าใครมี sense ของเจ้าตัวนี้อยากให้ผมลองเนี่ยก็คอมเมนต์แปะๆกันไว้ได้เลยนะครับ อ่านี่คือ status สองดาวนะ เลือด แสนห้านะครับ แสนห้าหก เคปนี่แสนเจ็ดแต่เคปมีพลังชีวิต สองจุดห้า นะครับ ถ้าเทียบกับรถนมอ่ะรถนมนี่ตัวเปล่าเลย รถนมหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันนะครับ อันนี้หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันถ้าอัพสามดาวก็เลือดแสนหก โอเคโอเคนะครับ ประมาณอ่ะดูมัดแลนด์นี้มัดแลนด์เรา มีพลังชีวิต ห้าเปอร์เซ็นต์ แสนแปด โอเค ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมพอใจแล้วสองดาว <laughs> ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ